หลายก็มี
คิดว่า
งามแม่น
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนนั้นตอนก้น
เบิ่ง ตรวจก้นเบิ่งไก่
มันสิมีคลิปมาอีกครับผม
แม่นมีคลิป
โอ้แบบหัวมันแบบอ้อมตัว มาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับช่องมัทก้า channel ครับผมมื้อนี้
ไปครับมื้อนี้
พามาเรียนทงไฮทงหน้าครับก็อ้ายครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามารีวิว
เป็นมัน
สวนมันจักหน่อยเนาะ
ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวได้นี่ได้แน่นี่ยังบ่ทันเกลืออยู่
บ่ นี่ครับผมทั้งหน้าเฮานี่ มีพามารีวิวครับ
ใส่น้ำเกลืออยู่
ตอนนี้ก็กำลังย่างไปสวนมันเฮาพุ่นละพุ่นทั้งหน้าพุ่น
นี่ก็แม่นครับ
นี่ก็แม่นอยู่แต่ว่าก็สิพาไปบอกสูตร พี่น้องเนาะว่าเฮ็ดจังใดจังสิได้ มันหัวตันแบบแต่ละไร่น่ะว่า มันสิได้ตันจักตันนะนั่นแหละ ใส่สูตรได้แน่ไถจักรอบ เดี๋ยวมาฟังกันเบิ่งครับ ฟังเมื่ออาชีพเฮ็ดมาตั้งแต่อายุ12 ปีครับ มือสมังเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ อยากเอาความรู้ดีๆความคิดดีๆ ให้พี่น้องได้ไป
อายุบ่หลายแต่ว่า
ลองมึง
เฮ็ดให้เนาะ
อายุบ่หลายครับ นี่สวนนี่กัดแม่นครับนี่ ยกมันหน่อยครับนี่ทางนี่ มาเบิ่งสวนมันเดี๋ยวสิให้รีวิวสวนหน่อยก่อนแล้วจังสิพาไปเบิ่งแปลงไงครับผมไปเดี๋ยวไปฟังอ้ายเบิ่งอ้ายเว้าเลยโอเคครับผมไป ความรู้ดีๆความคิดดีๆมาฝากพี่น้องกันครับมื้อนี้ สูตรไผสูตรมันครับเอาสูตรนี้มาฝากนะครับผมไปเดี๋ยวไปฟัง
สวัสดีครับมื้อนี้ เบิ่งสวนมันครับสวนมันน้อยมื้อนี้ แปลงนี้ ปลูกแล้วเดือน หนึ่งแปลงนี้เดือนหนึ่ง
ไถอีกรอบนี่ครับผม
ไถสองรอบเขาก้อนดินสองรอบ อีกจัก อาทิตย์หนึ่งเขาสีกเสียบัตรนี่
ค่อยเล็กบ่
ครับสิพาเอาข้อเด็กมาสีก
โอ้ค่อยเล็กลงบ่
เอาข้อเด็กมาสีก
รถไถเดินตามครับผม
มาสีกแล้ว เขาก็เสียหญ้าทุกคนเสียหญ้าทั้งเครื่องมันนี่แหละ เสียหญ้าอย่างเขาว่านปุ๋ยกบ
หญ้ากำลังเกิดแล้วเนาะ
หญ้ากำลังเกิด
หญ้าน้อยกำลังขึ้นแล้วครับ
ผลสิเบิด แปลงนี่เขาหัวแต่ปลูกนะแปลงนี่ เราจะพาไปเบิ่งแปลง
ใส่อันแบบปุ๋ยรองพื้นบ่ครับนี่
บ่ครับบ่ได้ใส่ได้แปลง
ปกติแต่ละปีได้จักตัน
แปลงนี่ดินอยู่นี่2 ไร่ได้12 ตันปลูกถือไร่ละ6 ตัน
ได้ละ6 ตัน
แปลงนี่ถือไร่ละ6 ตัน
ยุ่งยานี่เห็นบ่
ปียาได้ไร่ละ6 ตัน เป็นมันหน้าขาวแปลง
มันหนักขาวเห็นบ่
แม่นมันน้อยแปลงนี่ถือไร่ละ6 ตัน
ได้ละ6 ตัน
แม่น
ก็พอประมาณเนาะปานกลางนี่แหละ
ปานกลาง
แต่ว่าก็ต้องเอาใจใส่จักหน่อยเนาะ
บ่ถือว่างามปัน ให้แต่ว่าหัวใหญ่หัวดีอยู่ นี่เป็นมัน6 เดือนนี่ได้แล้ว6 เดือน
อันนี้พันธุ์หยังนี่
พี่รุ่น
โอ้
ที่รุ่นงาม
แปลนดีเนาะ
งามได้แปลนอยู่
ต้องเอาใจใส่เล็กน้อยครับเฮ็ดให้เฮ็ดสวน
มันแปลงนี่งามอยู่แปลนดีอยู่
มันจักเดือนก็
6 เดือนมันแปลง 6
เอาขวดเบิ่งหัวกันนะเอาใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่
ใส่ปุ๋ยแล้ว2 เที่ย
รองพื้นไหมใส่บ่
บ่ได้ใส่
รองพื้นบ่ได้ใส่เลย
บ่เอาฉีกก็คือว่านปุ๋ยกบเลย นี่มันมาใส่วาง2 มือว่าหันนี่ ปุ๋ยระเบิดหัวนี่
ระเบิดหัวแล้วอันบ่นี่
นี่แหละ
ดินกำลังอยากแตกแล้วเนาะ
ปุ๋ยบ่ทันได้เปียอยู่ยังเป็นสี แหล่ๆอยู่นี่
ประมาณนั้นเนาะ
เดี๋ยวเราไปหาหมองควาดเบิ่งอันนี้มันควาดไว้มันเป็นหินมันจะเจ็บมือ
นี่ทางนี้ก็แม่นครับนี่
แม่น ที่เขามาทางจะแปด
แม่นเบิดครับทางนี้
แม่นเดี๋ยวเราจังเลาะไปเบิ่งมัน
เอาความรู้ความคิดดีๆเนาะสูตรเฮาต่อไป
สูตรไปสูตรมัน
เอาสูตรนี้มาฝากคุณเถอะ
อันนี้เป็นสูตรของเขานะ
ใส่ระเบิดหัวเข้าไปพร้อมครับผมมันสิได้
แต่กี้มันบ่เคยงามเด้ดินแปลง บ่เคยงามดินแปลงนี่ เฮ็ดจังไดก็บ่เคยงามนี่ ดินแปลง มาเฮ็ดสูตรนี่เอารถไถสีกกับบ้านปุ๋ยกบนี่โอ้ได้ในการวะนี่
สุดยอดเล่นบ่
สุดยอดมาพันมันจังหามาพัน ลำไปซื้อกระเจ้ามานี่ลำมัน
ซื้อมาพร้อมแต่ว่าลำมันงามอีหลีครับพี่น้อง
ซื้อพวก งามลำมันงาม
งามอีหลี แบบตรงดีเรียบดีมาก บ่ค่อยอันนั้นไปได้เนาะเป็นตะดกง่ายอยู่
มัน แมน มันก็บ่หลายเดือนเนาะ
เอา
6 เดือน
เดี๋ยวขวดเบิ่งครับ
ขวดเบิ่งขึ้น
สุดยอดครับ
งานแตกพี่ดึกมันพี่รุ่นนี่
บ่หกนะ
ขวดเบิ่งหัวมันเนาะ
เบิ่งหัวมันครับ
นี่ก็สงสัยข้อเขาจะขวดเดี๋ยวหา6 เดือนนี่ละ
หัวอย่างไรเนาะ
โอ้ยหัวมันไหม
อ้อมเลยครับ
หัวมันอ้อมเลยสิ
อ้อมต้นเลยเนาะ
หัวมันอ้อมต้นเลยพี่
โอ้อ้อมต้นเลยครับ
โอ้ 6 เดือน บ่ทันได้กินปุ๋ยอยู่หัวแต่บ้านไป3 มื้อ
มันได้กินปุ๋ยมั้นี่
บ่ หัวแต่บ้านบ่ทันได้กินช่วง
อันนี้ซื้อพันธุ์ที่ออกมาอ่านบ่
ซื้อพันธุ์ก็จะมาไร่ละ 1,500 มาปลูก
ได้ไร่ละ6 ตันอยู่เนาะ
ได้อยู่ปีนี้คาดการณ์ว่าจะได้หลายกว่านั้นอยู่
คิดว่า
งามแม่นเบิ่
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนนั้นตอนก้น
ง ตอดก้นเบิ่งมันแตก
มันจะมีคลิปมาอีกครับผม
แม่นมีคลิป
โอ้แบบหัวมันแบบอ้อมต้นเลยครับ
หัวมัน ปก
หัวยาวเลยนี่
หัวยาวเลยมัน
คือให้เบิ่ง
แป้งดีมันนี่
ขุดให้เบิ่งแต่แบบอ้อมต้นเนาะ ลำมันเอื้อนหัวมันนี่อ้อมต้นมันเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 หัว
มี10 หัวแต่หัวเทิงมันหัวไตก็จะมีอีก
หัวไตก็สิมีอีกเด้เนาะ
ถูกไปก็เน่า
โอ้ ลำนี่ก็คือสิแตกออกแบบเป็น 2 อันเนาะ
โอ้ย 1 2
สอง
5เนาะต้นหนึ่งต่อหาลำ เดี๋ยวจัง
ผมไป
ถมไปเป็นปลูก
ประมาณนี้ครับผม พามารีวิวกันเบิ่งสูตรเฮาแบบเดี๋ยวบอกสูตรเพิ่นเนี่ยไทยยังไงก่อนที่แรก
สูตร ไถหางควงไถสองรอบ
ไทย2 รอบนึงบ่
ว่าจะลงหางสาม แพงบ่มีเงิน ไถสอง
ก็เลยประหยัดงบจักหน่อย
แมนเข้าไปประหยัดต้นทุนไถสองรอบ กระซักร่องปลูกเลย ฮอดเดือนกว่านี่ล่ะเขาจะมา รถไถเดินตามฉีก ฉีกแล้วอีกจักอาทิตย์หนึงเขาก็มาเสียหญ้าเสียหญ้าแล้วพอฝนตกมาเขาก็บ้านปุ๋ยกบเด้บัด บ้านปุ๋ยกบกบดินขึ้นใส่เงามันไว้นะ เดี๋ยวนี้ ได้6 เดือนก็เป็นแบบนี้กัน
คิดว่าอีกจักเดือนยังสิได้ผลผลิตมันนี่อย่างเต็มที่
อีกจัก5 เดือน
5 เดือนเนาะเอา11 เดือนพอ
แม่นย่างน้ำต่ำต้องเดือนเมษา เดือนเมษาเขาต้องกู้เลย กู้แล้วพอดี เดือน 6พอดีฝนตกเขาก็ปลูกใหม่ ทยอยตัดลำปลูกแบ่งไปปลูกหมองอื่น
อันนี้จักไรนี่เฮาเฮ็ดจักไร
แปลงนี่35 ไร่แปลง
35 ไร่
แม่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งพุ่นเลาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางใต้ครับผมมันมีหลายอยู่อันนี้คือมันหน่อยครับมันหน่อยเขาจะปลูกหน่อยนี่เนาะ
โอ้งาม มันหน่อย ไปปลูกยังบ่ทันได้เสียหญ้าบ่ทันได้หว่านปุ๋ย
เบิ่ง อันนี้พันธุ์หยังนี่พันธุ์หยังนี่
อันนี้เป็นหน้าขาว
เพิ่งปลูกครับทางนี่ก็ ไปกาดเฮือน
หน้าขาว
หน้าขาวเนาะ
หน้าขาวกำลังงาม
กำลังงาม
ดินก็แม่นดินงามปานไหน แต่มัน
ไร่ละ6 ตันครับนี่ปียงยานี่
ดินยานี่ได้เลยหกตันโอ้แต่หัวยาวเลยหัวยาวไง
หัวยาวใหญ่เนาะ
แต่ว่าแป้งมันบ่ดี แต่มันอันนี้แป้งดีนี่
มันนี่แป้งดีเห็นบ่
แม่นมัน
นี่ครับแป้งดี
ดินแป้งแป้งเขาแป้งดี
โอ้ข้างในยังมีแต่ต้นสูงๆงามๆว่ะ
มีสวยงามไหมทางใน
6 เดือนนึงครับ
นี่ก็ไป บ่ได้
พามาเลาะเบิ่งให้สวนมันครับมื้อนี้ แล้วก็บอกวิธีการปลูก บอกวิธีแบบไถแบบบ่ได้ใช้งบหลายนะ
ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนจักหน่อยครับ
ประหยัดต้นทุนจักหน่อย
คันเฮาไถนี่มันตกไร่ละเท่าใดครับนี่
แต่ค่าไถบ่
แม่นไร่ละเท่าใด
โอ้บ่ไรละ ทั้งค่าไถค่านั่นค่านี่1,000
รวมเบิดเล่นบ่
ไร่ละพันแม่น
รวมยกล่องบ่นี่
แม่นรวมทั้งยกล่อง
ไร่ละพัน
แม่นมันอยู่ไร่ละพัน เรียบร้อยเบิด
ประมาณ3 เทื่อบ่
สามเทื่อก็สิ กัน30,000 กว่า
30,000 กว่า30 ไร่
35
35 ไร่
อยู่บาง30,000 กว่าบาท นี่เบิ่งต้นนี่เบิ่งต้นนี้ รอนี่
ซุมนี่กับพันเดียวกันบ่
พันเดียวกันแม่น เราไม่ต้องเบิ่งเข้าไปแล้ว
แปลนกับผมทั้งใน
เบิ่งต้นนี้
จะกู้ไง
หัวไงเท่าว่า มันคือเบิ่ง
นี่ครับ
กวดพี่น้องเบิ่งกันนะ6 เดือนเด้นี่
6 เดือน
แม่น
อู้ หัวยาว
6 เดือน แต่ว่าหัวนี่ยาว หัวดักปลูกเลิก
ปลูกเลิกความ
แม่น โอ้ลูกครับแก โอ้จะดูมันอยู่ทางใต้บ่
เนี่ย
โอ้ทางใต้บ่ขวดบ่เห็นเลย
มันลงไต่ตัวนี้
แม่นที่มันสักลงมันดินงามไหม
หัวมันเสียบลงไต่ครับผม
คือว่าหัวมันเบิ่งความยาวมันสิยาวตัวไหน
มันหิยาวครับอยู่เบิ่งทรง
เกี่ยวกับพ่อเกี่ยว โอ้ยหัวมันไหม มัน6 เดือน
มันเสียบลงไต่ดิเนาะ
แม่นพี่ หัวมันโอ้หัวมันก็เป็น
อูหัวก็เป็นสั่น
ดักไต่เลย
มันสักลงไตอยู่นี่โว้ หัวเสียบลงไตเหมือนครับผม
โอ้พี่ ปุ่นลงบัน ปุ่นลงไปตั้งไต่
โอ้ยมันเสียบลงไตบนต้นไหม ต้นนี้บ่คือหรอกเสียบลงไตเหมือนครับผม
พี่ จะว่าไง
หัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันเสียบลงไตอันนี้
อยู่แต่ว่ามันดินงามเนาะ
ดินงามดินงาม มันได้อาหารดี
ดินมันงาม ถ้าเอาเบื้องต้นน้อยๆนี่ แต่ว่างามเนาะ
งามงาม เปลี่ยนมันลันเนี่ยครับผม
มีปุ๋ยว่าฉันเปียอยู่
เพิ่งใส่จักมือนี่
3 มือ
นี่ดิใส่เม็ดปุ๋ย
มีปุ๋ยฉันเปียอยู่
นี่ครับผม
ระเบิดหัวหัวคันไถ
ระเบิดหัว
สูตรหัวคันไถ
หัวงัวขั้นแถ
แมน
อู้ท่านได้ละลายอยู่ เพิ่งใส่ครับผม
ใส่ ผู้ใดต้องการฟันมัน อย่างนิสานะครับนิสา
หลายสุนเถอะไป
ผู้ออกหลายมันพันนี่
ผู้เด็กได้พันนี่เนาะติดตัวเขามาหลด
มันพัน หลายโคตรมันรุ่น
ตัวหลายอยู่ผมพุ่นทั้งไตพุ่นแม่นเบิดครับเบิ่งไปทั้งไต
งามครับ
รู้ว่าน้ำมันนี่สุดยอดผู้ใดอยากได้นี่ติดต่อเขามาเล่นบ่
ติดต่อเข้ามาเลย วิธีร้อยแล้ว
วิธีป่วยเนาะ
ยาว
วิธีอ้อยนี่พอดีกลเนาะ
วิธีร้อยแล้วคนนะครับ
ประมาณนั้นครับผมสรุปสั้นๆ
คนเฮ็ดให้เฮ็ดสวนแบบนี้นะครับ ดำๆไป
ต้องขยันจักหน่อยเนาะขยันคั่วมันจักหน่อยก็สิได้ผลผลิตครับ
ขยัน แต่ว่าขยันแต่ว่า
แต่ว่าการเฮาปลูกถิ่มไว้มันก็บ่ได้ผลผลิตคือเก่า
งาครับงา
หญ้าขึ้นอันนี้คือบ่มีหญ้าเลยครับผมเห็นบ่
ยังฉีดยายากแค่ยัง เอายาก มันทำงานไงเนาะ
เอาเดี๋ยวเฮาสิมาสรุปกันเลยบ่นึงเลย
สรุปกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องขี้หินโอ้งามหม่อง
มีพายเบิ่ง มองขี้หินก็ได้การเนี่ยนะครับ
บ่เคยงามเลยนี่
บ่เคยงามบ่มึงนี่
แม่นมาใส่พันธุ์นี่โอ้โหดเด้อ สูงไงโหด คาดการณ์ว่าห่วยบักร้อนบักไรละ10 ตัน
ได้10 ตัน
แม่น
รอนี่
แม่นขี้หินงามไปเบิด
ขี้หินนี่สุดยอดดิเนาะ
พี่น้องเพิ่นเบิ่งไง
เอาลองมันกันนะ แต่ว่าแบบ ลำมันนี่แบบเป็นตะก้นง่ายเนี่ย
แม่นเป็นตะเอาง่ายมาก
เอาง่ายเอาง่าย ว้า เป็นตะดกง่ายนะครับทุกคนเบิ่ง
เป็นตะดกง่าย
มันเป็นแบบต้นไผ่ต้นมันเลยนะ
แต่ว่าผู้ใดซื้อนี่ ได้ดีครับนี่
ได้ดีได้เนาะ
แม่นเบื้องต้นนึงดอกสี่
มัน ในการเนี่ย
สี่ลำสี่ลำ งามครับ
อู้เบิ่งเป็นตะก้นง่ายครับ หญ้าว่าขึ้นบ่ได้แล้วถูกไปเพราะว่ามันคุ้มเบิดแล้ว
ขึ้นเมื่อไรคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว
มันคุ้มแล้ว
นี่จะถาคนเลยครับ
ถ้าก้นอย่างเดียวมันก็สิเปลี่ยนสิแล้วเนาะย่ำก้น
แมน
พอหญ้ามันบ่ขึ้นแล้วเอ้า
ไปครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ให้เบิ่ง มัน สิพาไปเบิ่งมันอีกสูตรหนึ่ง มันผสมมันสูตรนั่น อยู่หลังเฮียนครับมันหน้าขาวแต่ว่าเขาหัวใหญ่ขึ้น คนนั้นแต่ว่าหักนานไง หัวยาวพุ่นน่ะ
เจ้าก็ได้คือกัน
ได้
ได้ผลผลิตคือกัน
ได้ผลผลิตได้ละ 5-6 ตันคือกันครับแปลงนั้น
ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวสิมาสรุปกันสั้นๆให้เบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาเฮ็ดแบบใดเนี่ยเฮ็ดอีหยังเนี่ยเนาะโอเคมาเดี๋ยวฟังผล
แม่น ครับเดี๋ยว ที่สรุปไปเบิ่งครับเมื่อเป็น ว่าเอาเฮ็ดอหย่างมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ขั้นตอนแรกเขาไถครับ ไถควน รอบนึงแล้วปาไว้ประมาณ15 มื้อถ้าฝนตกมา ควนรอบสองเลยครับ ควนรอบสองแล้วเขาต้องเตรียม ลำมันครับเตรียมลำมันคอนลำมันนะบ้านเอาเอิ้น คอนเรียบร้อย ถ้าฝนมันตกได้ แล้วเขายกร่องเลยครับบัดนี้ ยกร่องเสียบ ยกร่องเสียบเลย ยกร่องเสียบแล้ว เขากระถาเบิ้งครับ มันออกมาแล้ว เขารอถาใส่ปุ๋ยว่าง่ายคือถาเอารถ พอดีเขาคู่แบบนี้นี่แบบ น้อยๆนี่เขาคู่แล้วปุ๊บเขาก็ เสียหญ้ามันนะครับเสียหญ้าแล้ว เขาก็หว่านปุ๋ยก็ฉีด เขาคือเก่าเขาฉีดเขาคือเก่าสินะ ฉีดเขาคือเก่าแล้วปุ๊บนี่ เขาก็ถ้าเอาหญ้าอีกเด้ครับบ่แม่นแล้วเด้ เขาก็ถ้าเล็มหญ้าอีกรอบสองเลยครับบัดนี้เขาเล็มอีกรอบสอง บ่แม่นเบิดหน่อยได้แปลงนี่ เบิดค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณรวมเบ็ดเสร็จแล้ว โอ้เป็นแสนพุ่นเลยครับแปลงนี้ อยู่บางแสนนี่นะครับ
จักไรครับ จักไร
35 ไร่
35ในตกไปแสนกว่า
แม่ นตกไปแสนประมาณ110,000ครับแปลงนี้ ที่ได้เป็นแบบนี้ ประมาณ110,000เบิ่ง ถ้ารอเบิ่งว่ายามกลมันสิเป็นแบบใดครับ คาดการณ์ว่านี่ห่วยถ้ามันราคาดีนี่ โอ้ปีหน้านี่ กับสิอยู่ได้ไปเปลี่ยนอยู่ครับ สิได้การอยู่ นี่แหละครับ ผลเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เนาะ ผู้ใดรู้ผู้นั้นนะครับได้ แต่ว่าบ่โก้หรอกครับดำสิแล้วนี่ <laughs> แต่ว่ายามก้นนี่โอ้ย เฮามีเงินนะครับ มีเงินเลี้ยงครอบครัวมันก็พอได้ใช้เนาะ แต่ว่าบ่คือจังครูคือจังนายเพิ่นดอก แต่ว่าเฮ็ดให้ก็มีรถขี่คือกันครับ บ่แม่นมีแต่ ข้าราชการครับ คนเฮ็ดให้การเกษตรนี่โอ้รวยมาหลายก็มีอยู่เลยครับ หลายอยู่ เราต้องสู้ๆไป เพราะว่าที่เฮาสิได้มาซ้ำนี่เนาะ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมันนี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึงครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึงพามัดก้าไปเบิ่งอีกแปลงหนึง
โอเคสรุปสั้นๆครับคลิปนี้
ครับ
เอาผู้ใดมักคลิปนี้ คอมเมนต์มา
อย่าลืมกด ครับคอมเมนต์มาว่าสิให้เฮ็ดสิให้เบิ่งอิหยังครับสิให้ถ่าย จังได คอมเมนต์มาเลยครับ
ผู้ใดอยากได้ลำมันนี่ติดต่อมาได้เลย
ครับ ติดต่อมาเลยครับ คอมเมนต์มาเลยครับผู้ใดอยากได้ลำมันสิล็อกไว้ให้ครับ
สีล็อกไว้ให้เล่นต่อไป
ครับเอาจากไรเอาจากไรเดี๋ยวสิล็อกไว้ให้ บ่ผิดหวังครับลำมันนี่ ซื้อไร่หนึงนี่สิปลูกได้อยู่ประมาณ10 ถึง 15 ไร่ครับ ลำมันคุมนี่ หัวนี่ก็บ่ผิดหวังเบิ่งแล้ว ครับก็บ่มีอย่างไรครับผม
เอาฝากไว้ซ้ำนี้เนาะ
ครับฝากไว้แค่นี้นะครับ
กดติดตามให้น้ำ
ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามน้ำนะครับ
ไป
กดกระดิ่งน้ำครับ
เอาไว้เจอคลิปหน้าเนาะ
ครับเอาไว้เจอกับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ